อันนี้ จะเป็นต้นแม่นะครับ ต้นแม่นางไหมที่เราหัว หัวมันจะประมาณนี้ครับ ประมาณสัก เดือนสิบ ประมาณเดือนสิบ สองต้นนี้นะครับ ประมาณเดือนสิบ เราก็เอาไปผ่า จะได้ประมาณ ผมผ่าแล้วนะครับ ตอนผ่าผมไม่ได้ถ่ายไว้ ผมผ่าแล้วได้ยี่สิบหกชิ้นนะครับ ยี่สิบหกชิ้น เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าชิ้นผ่าจะขนาดเท่าไหนนะครับ ขนาดเท่าไหร่ จากสองต้นครับ อันนี้เป็นสองต้นแม่นะครับ อันนี้จะยังไม่ขาย มาดูหัวที่เราได้ผ่าไว้แล้วนะครับ หลังจากที่เราผ่า ผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเอาชิ้น ชิ้นที่เราผ่าไปล้างน้ำนะครับ เพื่อให้ยางที่มันติด ยางที่มันติดอ่ะ ที่มันออกจาก หัวมันเนี่ย ล้างออกให้หมด ใช้สายยางในการฉีดนะครับ หลังจากนั้น หลังจากที่เราล้างหัวเสร็จ เราก็เอามาแช่น้ำปูนใสกับ น้ำยาเร่งราก แช่สัก ห้าถึงสิบ นาทีครับ แล้วก็เอามาผึ่งตากลมไว้ให้มัน ให้มันแห้งนะครับ ให้มันแห้ง เพื่อที่เวลาไปวางแล้วจะได้ไม่เป็นเชื้อรานะครับ ที่วางกับทรายที่เราเตรียมไว้จะได้ไม่เป็นเชื้อรา เดี๋ยวเราไปดูการเตรียมทรายกันนะครับ อันนี้เป็นทราย เป็นทรายที่เราใช้ ใช้นะครับ เป็นทราย ทรายสร้างบ้าน ทราย ก่อบ้าน ทราย นี่แหละครับ แล้วก็มาร่อนด้วยตะแกรง ร่อนด้วยตะแกรงหรืออะไรก็ได้ครับ ที่ว่าจะเอาพวกเศษหินก้อนใหญ่ๆ เอาออกไปเศษตะกอนต่างๆครับ จะเอาแค่ทรายละเอียด แล้วก็เอาไปล้างน้ำนะครับ นี่เป็นขั้นตอนการเตรียม เตรียมทรายในการเพาะ เตรียมทรายในการ เพาะหัวผ่านะครับ หัวผ่าชายชน โอ้หัวผ่านางไหม หัวผ่านาง นี่เป็นการเตรียม เตรียมดินหรือว่าเตรียมทรายนะครับ ในการเพาะหัวผ่านางไหมนะครับ เดี๋ยวร่อน ร่อนทรายละเอียด ให้มันได้เต็มถาดประมาณสัก สองนิ้วนะครับ ให้ได้สักสองนิ้ว ร่อนไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามัน มันจะได้ทรายละเอียด ก็จะได้ทรายละเอียดมานี้ครับเป็นทรายละเอียด <coughs> หลังจากได้ทรายละเอียดแล้วเราก็จะเอาไป ล้างนะครับ ล้างให้น้ำทรายเนี่ยมันใสเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ น้ำทรายมันจะประมาณนี้ สีมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ น้ำทราย เราจะล้างให้มันใสนะครับ ดูสีมันจะเป็นสีแบบขุ่นมาก มันเริ่มจางแล้วครับ จางนิดเดียว จางนิดเดียว ไม่รู้ว่าล้างกี่ครั้งครับ แต่ล้างจนกว่า จนกว่าน้ำมันจะใสขึ้น เนี่ยมันเริ่มใสแล้ว จากที่ขุ่นๆ น้ำมันเริ่มใสกว่าเดิมแล้วนะครับ นี่ครับเริ่มใสแล้ว เห็นไหมครับ เริ่มใสขึ้นกว่าเดิม อีกน้ำหนึ่งครับ น้ำสุดท้ายแล้ว เนี่ยน้ำมันใสแล้วนะครับนะ เมื่อเทียบกับน้ำแรกๆที่เราล้าง ประมาณนี้ก็โอเคครับ ต่อไปเราก็ทำให้น้ำมันสะเด็ดมากกว่านี้ ตกมันออกเรื่อยๆ ผึ่งไว้สัก สิบนาที แล้วค่อยมา แล้วค่อยมาดูใหม่ นี่ครับเป็นทรายที่เราเตรียมเอาไว้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะเอาหัวที่เราผ่านะครับ หัวที่เราผ่า วางลงไปที่ทรายที่เราเตรียมไว้นะครับ เริ่มจากพวกที่มีเขี้ยวก่อนนะครับ โอกาสเกิดสูง วางไปเลยนะครับ วางไปเลย วางฝั่งที่เรา นี่ครับลงไปนะครับ ฝั่งที่เราผ่า ลงไป อันนี้เป็นหัวพวกที่มีเขี้ยวมีหนอกขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นพวกที่ ที่ไม่มีนะครับ วางไปด้วยกันเลยเพราะว่า เป็นพันธุ์เดียวกันนะครับ มารอลุ้นกันว่าจะเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ กดลงไปนิดหน่อยครับ กดลงไป เสร็จเรียบร้อย เราไม่มีตู้อบเราก็จะใช้ถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกใส่ ห่อเพื่อไม่ให้ ลมมันเข้า ห่อไปเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวหาหนังยางก่อน ห่อแบบไหนก็ได้ครับ ไม่ให้ลมมันเข้า เช็คดูว่า ลมออกไม่ได้เข้าไม่ได้นะครับ เราก็จะมัดสักสองชั้น แน่นๆเลยครับ เราจะไม่ มา แกะหรือ รดน้ำหรืออะไรนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้เลย หลังจากนั้นเราก็มาเขียน วันที่นะครับ วันเวลา วันที่แล้วก็ ชื่อนะครับ ชื่อ วันนี้วันที่เท่าไหร่ เขียนตรงไหนก็ได้นะครับ วันนี้วันที่สิบสาม เดือนสิบ ปีหกสี่ เขียนชื่อมันด้วยนะครับ อันนี้เป็น หัวผ่าของนางไหมนะครับ นางไหม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เขียนเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาไป วางไว้ในที่ร่มนะครับ อย่าให้โดนแสงแดด ในบ้านในอาคารก็ได้นะครับ อันนี้เป็น หัวผ่าที่ผ่าผ่ามานานแล้วนะครับ อันนี้ผ่ามานานแล้ว เดี๋ยวมาดู อันนี้ผ่าเมื่อวัน ที่หนึ่งเหมือนกันครับ วันที่หนึ่งเดือนสิบ วันที่หนึ่งเดือนสิบ ทำไมจะเห็นละ ดูข้างในนะครับ นี่ครับ มันก็จะแทงรากออกมาประมาณนี้ อ่า แทงรากเยอะเลย อันนี้จะเป็นพวกบอนดำสตูลพวก อีเหนานะครับ พวก แทงราก ดูอันนี้บ้าง อันนี้เป็นหกหลงนะครับ หกหลง ก็มีเหมือนกันครับ แทงรากออกมาแล้ว เห็นบ้าง อันนี้เป็นนางไหม ใส่อะไรก็ได้นะครับ มา นางไหมก็กำลังแทงรากเหมือนกัน โอเค ก็มีมีหลายครับอันนี้ก็นางไหมเหมือนกันแต่ยังไม่อยากเปิด อันนี้ที่เราทำเมื่อกี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวต่อไปมันก็จะมีไอ้น้ำแบบนี้นะครับ นี่ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เรียกแม่พันธุ์ ก็สำหรับคลิป หรือวิดีโอที่ ทำก็ จบ เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสำหรับ การผ่าหรือว่าการอบนะครับจะมีอยู่หลายช่องทางที่ว่า สอนด้วยอะไรผมก็ศึกษาทาง YouTube เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเบบีเบบีเบบีของนางไหมนะครับ โอเคครับ ก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย